สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ที่บ้านพี่พรนะครับ บ้านช่างพรนะ พรชัยล้อผ่านะครับ คือวันนี้เนี่ยผมก็แวะมาหาดู ล้อแม็กดูงานพี่เขาเนี่ยว่าทำอะไรอยู่นะครับผม อันเนี้ยพี่เขารับ ปรับขอบหน้าเงานะครับผม เนี่ยปรับขอบเงาแบบนี้แหละนะครับ เพื่อให้มันเป็น สีที่ทันสมัยตามสมัยนะครับ ปรับหน้าเงา นี่นะแบบนี้เลย นั่นแหละ นานๆได้แวะมาหาพี่เขาทีหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะพี่พรนะครับ ช่างพรนะครับ ใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้ที่วิดีโอนะครับ โทรมาหาพี่เขาเลยนะ ถ้าแชทอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าโทรก็ได้รับเลยนะครับผม เนี่ยถ้าล้อแม็กใครที่มันไม่สวยเอามาซ่อมสีหรือว่าจะมาปัดขอบหน้าเงาแบบนี้ได้เลยนะครับผม เนี่ย รถผมรถกระบะผมก็มาปรับที่พี่เขานะ ปรับได้อย่างสวยแบบนี้เลยนะครับ มันจะขาวๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยตามสมัยนะครับ นี่เลยนะครับ
ดูงานที่เสร็จแล้วครับ ดูงานที่เสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยว
นี่งานที่เสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห สติกเกอร์หรือสีพี่เนี่ย
สติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์
สติกเกอร์ใช่ไหมโอ้โห อย่างสวยเลยนะครับผม เนี่ยจากขี้เลขี้เลมาแบบนี้เลย
เนี่ย
จะบอกว่ารุ่นเดียวกัน โอ้ คนละสีเนาะคนละล้อล้อคนละชุดนะครับ นี่ล้อมอเตอร์ไซค์ใหญ่
เดี๋ยวนี้ก็พวกที่เสร็จแล้วเนี่ย
ๆ นี่พวกที่เสร็จแล้วนะครับ นี่พวกที่เสร็จแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ล้อผมเองนะ อันนี้ล้อรถผมเองนะครับสองล้อเนี่ยล้อหน้าใครสนใจทักมาได้เลย นี่นะ อันนี้ล้อผมเองนะครับ นี่ล้อใส่ล้อหน้าใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ ล้อญี่ปุ่นแท้นะครับล้อญี่ปุ่นแท้นะ
ญี่ปุ่นแท้
เบาด้วย ยกขึ้นนี่เบาวิวเลยนะครับ
มันลูกโก้ไหม
Made in Japan ครับผมโอเคนี่นะ โอเคเลยนี่เลย
ครับ
นี่ใครสนใจทักมาได้เลยนี่ล้อของผมเองนะครับ ส่วนงานพี่พรก็มีทุกอย่างนะ ก็มีทั้งล้อมอเตอร์ไซค์แล้วก็
ล้อผ่ายังไม่ได้ผ่าเลย
ล้อผ่าก็ยังไม่ได้ผ่า
แต่นี่ผ่าเสร็จแล้วแต่ยังไม่ทำสี
นี่นี่นี่ นี่นะล้อดูพาดูล้อตรงนี้ก่อน โอ้โห นี่สีเงินอย่างสวยเลยนะครับผม สีเงินสีเงิน
จันทบุรีครับเนี่ย
ไหนนะ เป็นแบบไหนพี่ อันนี้ล้ออะไรพี่
สามล้อใส่ล้อหน้า ล้อหน้าสามล้อเมืองจันทบุรี
สามล้อล้อหน้า เมืองจันทบุรี
ส่งจันทบุรีครับเนี่ย
ล้อสามล้อเลยพี่เนี่ย
ใช่ อันนี้ย่นนะ
อ๋
ย่นประกบให้มันใส่
อย่น
ให้มันให้มันได้กึ่งกลางของล้อ
ย่น ย่นให้มันแคบลง
ครับ
ครับผม อ๋อ นี่งานผ่างานสามล้อนะ งานสามล้อเมืองจันทบุรี โอ้โห ไม่ธรรมดา เนี่ย งานผ่าด้านในก็เชื่อมเรียบร้อยสวยงามแน่นปึงปังแน่นอนนะครับ ไม่มีหลุด
อันนี้คือล้อผ่ามอไซค์ครับล้อผ่า
นี่ล้อผ่ามอไซค์ด้วย
ล้อยังไม่ได้ผ่าครับยังไม่ผ่าจากล้อเล็ก
อันนี้คือยังไม่ได้ผ่าจากล้อเล็ก ๆ แค่นี้ แต่ว่าจะใส่ยาง
นี่จะใส่ยาง
เบอร์นี้
ตัวนี้ใช่ครับ
โอ้โห คนละไซส์เลยนะครับ พี่น้องครับ นี่นะ โอ้โหเนี่ย ใส่ยางเบอร์ขนาดนี้เลยนะครับ นี่ ร้านช่างพรชัยล้อผ่านะครับ พรชัยล้อผ่านะ ติดต่อได้ทาง Facebook พรชัยล้อผ่านะครับ Facebook พรชัยล้อผ่า นี่เลย แต่ว่าในช่อง TikTok พี่เขาไม่มีนะ แต่ว่าถ้าพี่เขาลงช่อง TikTok น่าจะมีคนดูเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจก็ดูที่ช่องผมก็ได้นะครับ ช่องผมก็มาหาพี่เขาเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยที่ปัดเงามาแล้วตะกี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โห อย่างสวย นี่เลย